ครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเอาไว้เออครับผมเอามามา
สวัสดีค่ะพี่น้อง หันเบิงหันเบิงกล้องของดีเจโจนั่นค่ะปฏิก็ดูกล้องของอาอ้อยนั่นนะคะโมเมนต์หยังช่วงนี้ฮ้อนฮ้อนมึงอาอ้อยใส่เสื้อมากระแรง
เอา อืม บัวกับฮอดแมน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 
ก็เลยเอิญ ก็เลยเอิญอายเอิญน้องมานั่งคุยกัน
ครับ
บ่หน้ากากยังบ่ใส่ค่ะ เพราะว่าครอบครัวอาอ้อยนี่
เออ
ป้องกันโคโรนาอยู่แล้ว เพราะว่าเฮาบ่ตาย
ปลอดภัยรู้กัน รู้กัน
รู้กันแม่น
ฮ้อนมันฮ้อนอยู่แล้วตอนนี้ตอนนี้ฮ้อน
เอาเอาเอาความรู้สึกคือว่าบ้านไผ่กับว่า
ไผเป็นอิหยัง
ต่างคนกับว่าว่ามันดูแลจบแน่นอนครับผม
ดูแลเจ้าของใช่ ต่างคนก็ดูแลตัวเองเราก็เลย
บ่ได้ไปส่วนลวดไปดุนไปนี่นะคนหาม
เฮาก็เลยนั่งคุยกันได้ค่ะพี่น้องเพราะว่า
ห่าง
ครับผม
ห่างห่างเด้อ
โอ้ย
บ่แม่นหยังพี่น้อง
เดี๋ยวเขาตรวจสอบเด้อ
เพราะ
ครับผม
เออห่างกันเยอะ
บ่แม่นหยังพี่น้อง เพราะว่าต่างคนก็ดูแลเจ้าของค่ะ เวลาเฮาไปไสมาไสเฮาก็ต้องใส่หน้ากากไปตลาดตะไนไปนู่นไปนี่เฮาก็ต้องระวังทุกคนฮักตัวเองอยู่แล้วค่ะเฮาก็เลยต้องอาอ้อยก็เลยนั่งคุยได้สบาย
แมน ถึงว่าห้ามกันกันด้วยแหละสกิดก็คือเตือนกันด้วย บางครั้งก็เทียก็ได้บางทีเอาไอ้เตือนว่าไอ้ไม่ไอ้ดีเจโจ้ระวังเด้อแมนอยู่ครับไปว่าก็เอาเอาคนไปข้างนอกไปข้างนอกนี่ก็ต้องต้องออกไปอยู่แล้วแหละครับ
เออ ใส่หน้ากากแมน
แต่ว่าเพื่อว่าเขาจะมันอกมั่นใจว่าเขาปลอดภัยของเขาเองบ่
แมน
สะอาดของเขาเองบ่ครับสำเนียงหนึ่งนี่มัน
แมนค่ะ เพราะว่าอย่างหนึ่งในบ้านอาอ้อยนี่ต้องระวังเพราะว่ามีคุณยายคุณยายก็อายุเจ็ดสิบกว่าปีละ
ด้วย กับหลานด้วย อ่ะบอกด้วย
แมนกับกับหลานหน่อยเราปังปอนนอนติดเตียงอีกเฮาเฮาผู้เดินไปไสมาไสใดก็ต้องระมัดระวังค่ะพี่น้อง
แฮะ อืม มั่นใจตัวของ
แมนเฮาก็เลยคุยได้ค่ะ
ก็ปลอดภัยครับผม
บัดที่นี้อาอ้อยก็เลยเอิ้นดีเจโจกับอาหน่อยมานั่งคุยกันว่าโคโรนาเนี่ยเบิ่งดูมือคำข้างพวกหยัง
อืม
บ่ได้เงินหาพันน้ำเขาค่ะพี่น้อง อย่าพูดเยอะบัดที่นี้
โอ้
เดี๋ยว
อย่าบอกเรื่องนี้นะ
บัดนี้ เออ
ยังไม่ได้นึกคืนเลยเลยตอนนี้ค่อยฮ้อนค่อยฮ้อน
มัน มันร้อนร้อนมันร้อนร้อนรุ่มในร่างกายอีก
ที่ที่ ที่ที่ค่ำนี่คือมันฮ้อนเด้อค่ะอากาศแดด
บ่แม่น พี่น้อง เบ้าเรื่องนี้มันโดดไปหาดีเจโจเดือนรอบค่ะเพราะว่าตรวจสอบทุกรอบค่ะ
ครับ โอ้ หัวเต็มมือยีกแล้วพี่น้องข้าเนี่ยเอาไว้กันเลยมามาคุยอย่างว่าหายห้อนตื้มที่ว่าเรื่องอย่างเงินอย่างใดเอาไปมากก็เลยว่าเอา ปีใหม่ปีปีใหม่ให้ปกติน้องน้องสาวอยู่เดนมาร์กตรงมาสิมามาโมนให้กัน
แมน
กันกันมีโปรแกรมไปเที่ยวนั่นโปรแกรม
มีโปรแกรมบ่ดอกเอาอ้อยจองได้พี่น้อง
เออ
พี่สาวโทรมา
ครับน้องสาวขึ้นมา
เดือนเมษาเนี่ยอ้อยจองรถตู้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วก็จองแพที่อ่าบึงกาฬเรียบร้อยอาอ้อยก็โทรไปยกเลิกหมด
ไอ้ไอ้ยา แผนเรียบร้อยแล้วแผนโปรแกรมโปรเจกต์เรียบร้อยโอ้พี่น้องครับ
ใช่ แมน เอาไปเอามาพี่น้องก็เลยได้มันเนี่ยมานั่งคุยกันว่า
เออ
เฮาก็เลยสงกรานต์กับรัฐบาลก็แจ้งมาเฮาก็ต้องทำตามระเบียบนะคะเพราะว่าทุกคนก็ต้องฮักชีวิตเจ้าของเฮาก็บ่ไปต้องเล่นน้ำเล่นหยังนะคะ
อืม งดกิจกรรม
งดกิจกรรมค่ะ
อยู่บ้าน
แมนบัดที่นี่เอาไว้เลย
เมียเดียวงดไปได้
เออ
กินเขาว
เออเขาต้องกิน
โอ้ยโอ้ย
บัดที่นี่ดีเจโจ้ปกตินี่ ทุกปีเอาไว้ทำตลอดคือเราต้องไปส่งน้ำพระเก้าวัดทุกปีแม่นปะ
โอ้ใช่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 
แต่ว่า
ขอยบ่กล้าไปขอยย่านถูกจับ
ไม่ใช่เราไป
ไม่มันเป็นเทศกาลมันโควิดแล้วของรัฐบาล
ใช่บัดนี้ บัดนี้เราไปไม่ได้เพราะว่าการ
เออให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะ
เขาต้องไปส่งน้ำผู้เฒ่าบัดนี้เขาก็ต้องญาติต่างคนก็ต้องย่านกันนะคะ
อืม
เพราะว่าอาอ้อยก็ต้องออกไปนอกพื้นที่ที่บ่แม่นครอบครัวอาอ้อย
แมน บอกสิ
อาอ้อยก็เลยงด
งด
เขาก็เลยบ่ได้ไปแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งนํ
กิจกรรม ประเพณีไทยก็งด
เอ อ
บ่แม่นใส่ร้ายใบรัฐบาลเพิ่นว่าบ่ให้เล่นก็ให้ผมละมือ
แม่นเราต้องให้ความร่วม
ออกโซเชียลเดี๋ยวสิว่าอุ้ยเนี่ยบ้านนั้นนี่เอ้ยเขาโจเอ้ยบ่ให้เขาละมือไอ้ยาโดนบีดอีกเอา
อาอย่า แมน
แม่นก็คือว่างดซะไปให้ในอกในใจ
เออ
ให้เจล
แมน แมน
ของขวัญ
แมนดีเจ
ให้ให้แอลกอฮอล์ให้ผู้เราผู้ใหญ่ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปก็เอาสิครับพี่น้องเนาะเอาสิครับ
แมน บางบางครั้งเอาไว้ก็บ่ได้ไปเพราะหยังโทรคุยกัน กับกับน้องไส้น้องไส้แม่ก็โทรคุยให้พรให้หยังเพิ่นไปครับพี่น้องบัดที่นี่เอาไว้สิเว้าอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวประเภทนี้ของเฮานี่ยามเดือนเมษาหนึ่งบ่ให้ตัดผมสองบ่ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในช่วงสามมื้อสงกรานต์เนาะดีเจโจก็ไปตัด
ได้โอ้ ครับผม
เขาเรียกว่าหยังก็ไปตัดต้นไม้ที่มีหนามน่ะพี่น้อง
อ่าก็เรียกว่า ต้นไม้ที่มีหนามงอกเกี่ยวคม เอาไว้ในบ้านนั่นก็คือบ่ว่าจะเป็นเออกอเกี่ยวไอ
เออ เขา นวดี
แนวดีออกกอเกี่ยวแนวดีเขามันเป็นจังซี่
แมน อ๋อโบราณเขาวานบ่
อ่า เกี่ยวของบ่ดีออก เกี่ยวของดีเขา
แมน
อืม เกี่ยวของให้มันอยู่ให้จับให้มันมัน
ให้ เออ ให้มันคำมันคูน
ข้ามด้วยแหละ
คือเขานี่ต้องให้มี
ถ้าอีกสูตรหนึ่งเขาก็คือป้องกัน
บ่ให้ขาดเขาบ่ให้ขาด
เออ
ป้องกันสิ่งบ่ดี
หมอ ด้วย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 
อ๋อใช่ใช่
ด้วย
คือ
ยังปอบกระสือดิ
เออ
คุณเอาใส่ตรงเตียงตรงเตียงมากเมื่อเจอน้ำเฮาโอ้ยกว่าไปเถอะไปเลยอู้จะไปบ้านนั้นเนี่ยกว่าโอ้เจ็บเจ็บน้ำเกาะ
ไอ้ ย่างย่างหน่อยก็คือ โควิด โควิด
บ่เห็นบ่บ่
ไว้ไว้โควิดเขาไอ้
บ่ได้เอาหนาเขาจะว่าเด้อครับพี่น้องบอกไปครับโอ๊ยได้ยินเสียงกับพ่อละเด้อบ้านเอาไว้บ่เห็นหน้าก็ยากหรอกบอกกันรถได้ยินดอกบ่เนี่ยประมาณ
ดีเจโจ้
อืม
เกาะบ่ให้โควิดเข้าบ้านเฮาพร้อมเด้
โอ้ยมันมากกว่ากอซิดไปไกลๆให้มันข้อหักก่อนจะไปซิดไปบ้านอื่นเด้อกอซิดใส่กำแพงให้ข้อหักงางเลยอืม
เออ อ่าวันนี้วันนี้โซต่อพี่น้องเว้าเรื่องพี่สาว
ครับ
พี่สาวก็เป็นห่วงเป็นใยทางครอบครัวอยู่ว่าอยู่นี่อยู่กินจังไดหยังจังไดช่วงโคโรนาหมูย่อได้เฮ็ดบ่น้องได้ไปเฮ็ดงานบ่
อืม เออเออ โอ้
ดีเจโจได้ไปเอาตองได้ไปเอาหมูย่อเอาอ้อยเอาอ้อยบ่
ครับ เออเออ อืม
ชะงักหมดค่ะพี่น้องหยุด
โอเคชะงักเลยรัฐบาลฟังเด้อผมกับบ่ได้ขี่มอไซค์ไปหมองเสียงคือตลาดแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงเอาไปอืม
ชะงัก เพราะว่าดีเจโจต้องไปเอาหมูย่อเอาตอง
ก็ไปตองครับผมใช่
อาหน่วยนี่ก็ต้องหนึ่งหมูย่อขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาขาย
ครับผม
เดี๋ยวนี้เราโดนล็อกหมดเลย
เออ รายได้ลดหวบหวบ
รถหวบลงเลยบัดนี้
ครับผม
อาอ้อยก็เลย
ที่บ่ได้ไปขายเป็นห่วงคุณยาย
ด้วยด้วยแหละ
แมน
ย่านไปเว้ากับผู้นั้นผู้นี้
มันจะออก
เดี๋ยวมันติดมาก
ย่านมามาติดของ
เออเอามาแหละ
แมน
คุณยายน่ะ
ถูกต้องอืม
ร่วมโลกไพ่ไข่เจ็บไปก็หลาย
หลายแมนค่ะบัดนี้พี่สาว พี่สาวอาต้อยนี่ก็เลยเป็นห่วงเป็นใยก็เลยโทรศัพท์มาบางครั้งก็ส่งเงินมาให้น้อง
อืม โอ
เพราะว่ากับเพื่อนหยังมาเพราะว่าทุกปีพี่สาวต้องให้เงินไว้เฮ็ดทุนเฮ็ดฮ้อนไว้อาหน่อยเปิดเทอมลูกใส่ค่าใช้จ่ายเราเรียนอ่าดีเจโจเนี่ย
้ โอ้คิดน้ำคิดคิดน้ำครับปี ปีไม่ไทย
ปีหนึ่งอ้ายสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเขาก็ให้ซื้อมือถือซื้อนั่นซื้อนี่เขาก็หาให้
ครับ ซ้อม ซ้อม
บัดที่นี่ทุกคนก็เลยแต้วกันเป็นแถวแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง
อ่า บ่เป็นหยัง
บัดนี้พี่สาวก็ส่งมาให้ซื้อของตุนไว้ในบ้านนู่นนั่นนี่เอาไว้ก็ไปซื้อตุนมาแล้วมื้อนี้ก็เลยว่าโคโรนานี่มันมันอันตรายทั่วโลก
อ๋อ ครับ ครับ
ยังบ่ฮู้ว่าตอนไหนมันสิหยุด
ก็เลยเป็นห่วง ก็เลยเป็นห่วงอัน
เออ ไปเรื่อยๆแหละแข็งแรงครับ
ดีเจโจกับอาหน่อยก็ถามว่า
อืม
เงินหาพันใดน้ำเขาบ่นู่นนั่นนี่เอาไปมามันก็เป็นน้ำกันเมื่อไหร่ค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าผู้ใดสิได้ดอกเนาะ
เออ ครับผม ความหวังเนาะอืม
แม่นความหวังทุกคนค่ะ
ครับ
บัดนี้ก็บ่ให้เสียใจ
ไป
เออบัดนี้ก็บ่ให้เสียใจบัดนี้พี่สาวก็เลย
อืม
เอาจั่งซี้บ่ได้กับรัฐบาลก็เอากับอาต้อยก็ได้ค่ะพี่น้อง
โอ้น้องสาว
ฮะ
โอ้เกินเกินมากสิน้องสาว โอ้น้องสาวบบริมานี่
เออ
แต่ว่าก็คุย
รัฐบาลคือรัฐบาลเรื่อยค่ะ
กันแต่ว่ากันดี นะ
รัฐบาลเด้อ
แต่ว่ากับบุญด้วยวาสนาทางโซเชียลก็ยังเป็นซื้อให้
แม่น
บ่ได้ไปหากัน
เออ
ก็เอาเว้ากันทั้งจ้างมาโควิดมันรวยปานใดมันกับโคโคโรนามันรวยปานใด
ขี่เครื่องบินทั่วโลกเล่นวะ
ทั่วโลกนะพาสปอร์ตมันหลายเหลี่ยมแต่เป็นว่าสู่ทางโซเชียลเดี๋ยวบ่ได้ดอก ก็ได้บอกซื้อๆกันจังซี่แหละ
แมน บัดบัดที่นี้
อืม
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เสื้อไผ่ก่อนว่าแม่นอย่างเนี้ยอันนี้
เดี๋ยว
โอ้ยย่าน ย่านว่าย่านยังดอกการเฮ็ดบุญ
ไล่ไล่ ซ่องขาว
บักโค มึงฟังไปบักโควิดบักโคโรนาบอกนะครับเด้อกูบ่เงินดอก
เออ
เออเพื่อจะหามจังซั่นจังซี่รัฐบาลก็ซ่าอึดอัดจำได้กำนึงอ่ะพี่น้องสาวชั่วชั่ว
ไอ้ไอ้ายจะมาซ่องนี่คือหยังจะมาคิดเลยบอกว่าข่อยเจเจ้าเฮ็ดบุญน้ำข่อยซ่องผับฟ้า
เฮ้อ เออ
พ่อย่าน
ว้ายเดี๋ยว
ที่ย่านนี่บ่ย่านหยังเด้แต่เงินยัง
อย่าเป้า
เดี๋ยวนี้มีมี
หาได้
เออเดี๋ยว
แฟนมีแฟนขาผู้หนึ่งส่งไลน์มา
เออ
อ้อยพี่มาทำบุญกฐินนะเอ้าช่วงนี้มันมีกฐินผาป้าอย่างนั้นบอกไอ้าย
ว่ามันมีผาปลาผาปลากระดิ่งมันมีดอก เอาเดี๋ยวบอกซื้อมันมัน
ป้าป้าตำบัง
แหงมรสุมของโคโรนาแหงวัดไอ้
จะไปเอาเงินจากไหนมาทำบุญดิ
อันนี้ จะเอาเงินที่ไหนมาทำบุญมึงดูอันไหนแหงวะโอ้ซ่องซ่อง
เอาอะ
ย่านอันนี้ไม่รู้ยัง
ซ่องบริสุทธิ์ซ่องบริสุทธิ์ขาวจั๊วะเจอแล้วเกินแล้ว
พี่น้อง เอาอ้อยสิเอาอ้อยเป็นคนมักเฮ็ดบุญอยู่แล้ว มักไปลงท่านเอาอ้อยก็เลยเอดีเจโจดีก็ว่าหน่อย
เออ อืม เออ
ใส่ซองเฮ็ดบุญกับเอาอ้อย
โอ้ย
อะ
บ่แม่นดอกเกินแล้วว่าของเป็นไอของน้องสาวของต่อยน้องสาว
อะ นี่เลยค่ะเสื้อร์ไผ่ดีเจโจนะคะ
เออ
อันนี้จะเป็นพี่สาวของอาอ้อย เราเป็นน้องสาวของดีเจโจนะคะ
ครับผม
เพื่อพี่เคยนั่สวัสดีปีใหม่พี่
อ่าพี่คือ
เออ
เคย
พี่เคยนะเอากะขอบคุณเพิ่นทางนี่ตัวเพิ่นเพิ่นนั่งเบิ่งทุกมื้อ
ขันได้เออเบิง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 
เอาอันนี้ของดีเจโจนะคะ
เอ้า
ครับ
ซองผ้าป่าค่ะ
สาธุบุญวาสนาก็ขอกันทั้งครอบครัวของน้องสาวกับไอ้น้องเขยอยู่เดนมาร์กก็ขอแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็พระนี่อ่าเขาเรียกว่าปกป้องเพราะว่าพระไทยพระฝรั่งอหย่างกับปกป้องโควิดโคโรนาอยู่ทักบุญให้ปลอดภัยและแคล้วคลาดเด้อสาธุ
เจนเซน
เออก็บอกว่าให้น้องสาวแข็งแรงกับขอบคุณเนาะ
ครับผม อ่าแน่นอนละฟ้าคุ้มครองแล้วก็บารมีบารมีบุญของแม่นี่
ทุกปีเขาให้ทุกปีนะคะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณแม่
แล้ววันเกิดนะคะ พี่สาวให้นะคะดีเจโจ้นี่วันเกิดพี่สาวใส่ซองให้ทุกปีนะคะ
ครับผม
ถามไล่มาตั้งแต่ ของอานอยนี่อานอยเดือนนานะคะ ก็จะมีซองนะคะ
ใช่ใช่
แล้ว
เหมือน
เมษา
คุณยาย
ก้อนหมูค่ะ
พฤษภาพฤพฤษภา
ถ้าได้ก้อนกับเหมือนก้อน
พี่น้องอาอ้อยพฤศจิกา
สอบ
ดีเจโจเดือนท่านว่าพี่น้องไก่ก็บูเขาขอต้นปีเลยว่าอายเปลี่ยนวันเกิดเขาบ่ได้น้ำเขาเลยเขาไก่เลยเขาไก่เลย
ไก่ไก่ก็มู เออ ห่มอะให้ห่มเลย ไก่ไก่ไก่
อาหน่อยนี่
แต่ว่าอันนี้จะเสียเปรียบ ได้ก้อนเหมือนก้อน
บ่ยังไงพี่น้อง
แต่ว่าผู้ใดใส่ใส่เหมือนซานนี่จะต้อน
เออคุณคุณยายนี่ คุณยายนี่ก็วันเกิดบ่แม่นเดือนหน้าวะแม่ของแม่เดือนหน้าบ่แม่วันเกิดแม่ฮะเออ
เดือนไหน เออเออเออวางโอ้ยเอาเถอะ
วันเกิดคุณยายเดือนหน้าก็ได้ครับพี่น้อง
กำต้องไว้กำตาหน่อย
อ่ะหน่อยเดือนอะไร
ผู้สภา
เอาเดือนหน้าจ้ะ
โอ้ยโควิดอีดี
บัดที่นี้พี่น้อง
เนี่ย
อันอาหน่อยนี่พี่สาว อันนี้เว้าเว้าเรื่องของพี่สาวจักหน่อยนี่
เออ
ในการที่เขาเป็นห่วงเป็นใยครอบครัวนะคะ คือว่า
อืม
คือว่าอย่างบัดนี้
อืม
อ่าวันเกิดพี่สาวก็ส่งให้
ใช่ใช่ใช่
ปีใหม่พี่สาวก็ส่งให้
ครับผม
โคโรนาก็ส่งให้นะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นน้ำใจจากพี่สาว
ครับ
บ่หน่อยบ่หลายก็เบิ่งเอาเอาไว้ก็บ่รู้นะคะแต่
อ่า
สอง
แต่อาอ้อยเป็นคนเอาใส่ซอง
สองสองหุ่นนั่นวะเอ้ย
กล้อง เออ
อาอ้อยเป็นคนใส่ซอง แต่อาอ้อยก็ไม่รู้
ครับ
ต้องให้เขาเปิดดูเองเอาเปิดเบิ่งเราก็ว่ายังไดเว้ากับน้องแน่
อ่าโอเค เออ
บัดนี้อาอ้อยก็สิเว้าเรื่อง
เอาเบอร์บอกบอกบอกกล้องบอกน้องไอ้เย่ใช่ไหมได้โอ้โอ้ย
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีรอบสอง
อุ้ย บะม่วงสุก
ของน้องปอของน้องปอ
มัน ปอบรู้ปอเหรอ
เขาเขาใส่ช่องฟิตไว้เอามาละลายเออ
อ๋อเราเรานึกว่าเลยโอ้ครับผมปาดวัดโอ้ขอบคุณครับ
เปิ ด ไอ้
เอาคือบ่ายน้องคือบ่ายน้อง
พาล่าพาล่าพาล่า โอ้โอ้
ไปรถไปรถ
เออไหวเหอะหมดไป
บ่ได้อยู่ใกล้กระดอก อันนี้มันห่างไกลเลยไปคิดฮอด
ขอให้กลับคืนไปเป็นสิบล้านยี่สิบล้านและร้อยล้านเด้อล่ะ
อืม
ไอ้น้องสาวผู้เก่ง
หนึ่งเขาบอกขอหยังขอให้เขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเขาจะได้หาเงินให้เราเขาจะได้หาเงินให้เฮาตลอด
ครับ ครับผม เลยให้ เออ
เออ ให้เขานะดูแลสุขภาพ
ครับ อืม
สุขภาพแข็งแรง
ผู้ผู้ผู้แย่งเบิงในครอบครัวเป็นพ่อน้ำเลี้ยงที่ดีครับผม
เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานของน้อง
อันนี้ต้องขอบคุณตลอดนะคะพี่เพราะว่าพี่สาวเป็นห่วงเป็นใยเอาอ้อยตลอดนะคะ
ครับ ครับ
เอาอ้อยก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเอาอ้อยบ่บอกดอก
ครับผม
แต่ว่า
ประมาณห้าแสนนี่แหละครับ ผมห้าแสนครับ ผมหูอยู่นะครับผม
บ่เป็นหยัง
เอาโอเคไป
สิตอนที่หลัง
เอาเอาอันหน้าบอกเอาขอให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เว้าขอบคุณ
อืม
พี่สาวอย่างหน่อย
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่พี่สาวบ่เคยทิ้งอันนี้ที่เว้าแต่เรื่องพี่สาวบ่ได้เด้พี่ชายคนใหญ่คือกัน
ใช่ โอ้อย่าง
ดูแลเหมือนกันแต่
พี่ชายครับ
ขอบคุณทั้งทั้งทุกคน
พ่อปังปอนนี่แหละครับ
ค่ะ
เออ
นี่ก็คือเพิ่งกับมา
ขอบคุณพี่ไส้
เขาอันนี้
แย่ง
ขอบคุณพี่สาวพี่เขย
คือ พี่ไส้นี่สีมาทุกเดือนนะคะ
ครับผม
ทุกเดือน
ค่ะ
อืม
แต่พี่สาวนี่ส่งให้ใช้ทุกเดือนเหมือนกันพี่ชายนี่คือเขาจะดูแลปังปอน
ครับผมครับ
ใช่
สีมาดูแลปังปอน
ซื้อแนวอยู่แนวกินให้
ได้อยู่
แล้วก็ดูแลครอบครัวเหมือนกันค่ะเรียกว่าบริกาวกาวอยู่นะคะ
ซื้อเขาวไว้ให้ อืม
ครับผม
ค่ะ
ตาอ้อยก็ขอบคุณไปณที่นี้
พี่ชายพี่ชายครับผม
พี่ชายนี่เหมือนพ่อ
อืม
ครับ
พี่สาวก็เหมือนแม
แม่
่
ครับ
ค่ะ
เราต้องก่อไว้ทั้งคู่ค่ะ
แบ่งไป
ครับ
ว่าแม่นหยังพี่น้อง การที่เอาไว้ได้มาลง
อืม
YouTube หรือมาเฮ็ดคลิปเนี่ยเฮาก็ได้แชร์ประสบการณ์สิ่งใดที่เขาให้เฮามาเฮาก็ต้องขอบคุณเขา
ครับ
เราเฮาก็จะเก็บเอาไว้ก็จะเก็บคลิปนี้อ่าที่เอาไว้เฮ็ด
ครับผม
YouTube มานี่ก็หน่อยๆโดนเที่ยที่เฮาสิมานั่งโซกันเว้าเรื่องนู่นเรื่องนี่แม่นเฮาก็เก็บไว้เท่าหลายก็ดีก็มาเปิดเบิ่งเฮาก็ได้แชร์ความรู้สึกดีๆ
แมนแมนแมน อืม เอา แมน ประสบการณ์
ครอบครัวคนไหนอยากเฮ็ดคืออาอ้อยก็หันมาดูคลิปของอาอ้อยนะคะ
ย้อนหลัง อืม
เพราะว่าครอบครัวอาอ้อยนี่บ่ทิ้งกันอยู่แล้วค่ะพี่น้องให้เงินยืมซ้ำคอกันค่ะเงินทองบ่เคยว่าสิมาทวงบุญคุณกันเลี้ยงกันไปเพราะว่า
ครับผม ครับผม แมน
เฮาหอบไปบ่ได้ค่ะเงินทอง
ย่ำย่ำถูย่ำศูนย์นี่ท่วงแล้วก็แล้วค่ะ แต่บ่ได้บ่
เออ
เว้าถึงบ้านคนอื่นผู้
เพียงเราขึ้นไป
อืมฟัง
เพิ่นเพิ่นเพิ่นดอยก็เฮา
อืม
ขาตัวตายก็มีบ่ปรึกษาเป็นโรคซึมเศร้าเว้ากันก็บ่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 เว้ากันจังซี่เด้
แม่น อืมต้องปรึก อืมมันต้องปรึกษากันมีมีหยัง
ครับผมนะต้องปรึกษามีเนี่ย
มีหยังต้องคุยกันเด้อค่ะพี่น้อง
คือลายใบทางข่อย
เมื่อมัน
ซอย
มัน ค่ายตัว
ซอยซอยหยังกันได้ก็ต้องซอยค่ะพี่น้องเขาอย่าไปคิดว่าชีวิตนี้มันยังมีหยังที่เขาต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องไปเบิ่งประเทศไทยนี่มันมีสิ่งสวยงามเยอะแยะค่ะพี่น้องโดยโดยเฉพาะการดูแลซึ่งกันและกัน
ครับผม ครับ
แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ รักอาอ้อย
เอา
รักครอบครัวอาอ้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้อาอ้อย
กดแน่นอนครับ
แล้วก็ดูคลิปอาอ้อยบ่อย ๆ นะคะ
ครับเบิ้งให้เต็มเด้อครับเด้อ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับเพื่อกัน
ะ
ะ
เด้อครับบ้างบ้านบ้านดิจิทัลครับบ๊ายบายครับ ผมเด้ออ่ะเอาไว้เอา.